เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย ครั้งที่ 2/2566 ซึ่งจากการดำเนินงานให้ความช่วยเหลือราษฎรชาวเขาเผ่าปกาเกยอ ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากกว่า 5 ปี มีผลความก้าวหน้าโดยลำดับ ปัจจุบันเกษตรกร 97 ครัวเรือน มีรายได้จากการปลูกพืชเขตหนาว เพื่อลดการทำไร่เลื่อนลอย เป็นตัวอย่างความสำเร็จในการส่งเสริมอาชีพ โครงการหลวงเลอตอยังได้จัดทำแผนส่งเสริมความหลากหลายของชนิดพืช และมีแผนขยายการส่งเสริมปลูกกัญชงที่มีผลตอบแทนสูง โดยกัญชงรุ่นแรกเตรียมเก็บเกี่ยวช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อทำเป็นเส้นใยส่งผลิตเป็นเครื่องนุ่งห่ม อีกทั้งวางเป้าหมายพัฒนาพื้นที่รอบโครงการหลวงเลอตอเป็นพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จ เน้นการปลูกพืชในระบบวนเกษตร ตามหลักวิชาการอนุรักษ์ดินและน้ำ เน้นการปลูกไม้ยืนต้นที่หลากหลาย เพื่อสร้างความเขียวชอุ่ม ความสวยงามและลดมลภาวะ ภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอย ที่ประชุมยังได้พิจารณาการสร้างศูนย์วิจัย พัฒนาและเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์นม ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ทาเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจัดตั้งโรงแปรรูปผลิตภัณฑ์นมที่มีมาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ แก้ปัญหาการขนส่ง และรองรับการขยายการเลี้ยงกระบือนม ปัจจุบันส่งเสริมการเลี้ยงกระบือนมสายพันธุ์เมซานีและแพะนมพันธุ์ชาแนน โดยรับน้ำนมดิบมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในช่วงปี 2560 ถึง 2565 มีปริมาณน้ำนมดิบรวมกว่า 200 ตัน สร้างรายได้ให้แก่ผู้เลี้ยงมากกว่า 500,000 บาทต่อรายต่อปี โดยฟาร์มเลี้ยงกระบือนมที่โครงการหลวงแม่ทาเหนือ ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ฟาร์มกระบือนมจากกรมปศุสัตว์เป็นแห่งแรกในประเทศไทย ในช่วงบ่าย นายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการผลงานวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวง และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 ที่ห้องประชุมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้าร่วมประชุมรวมทั้งสิ้น 450 คน โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้แนวทางการขับเคลื่อนศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้บนพื้นที่สูง การวิจัยของโครงการหลวงจึงมุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรม องค์ความรู้ใหม่ เพื่อนำไปสู่การพัฒนางาน รวมทั้งแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพของเกษตรกร การพัฒนาคุณภาพชีวิต การอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร ในการจัดประชุมวิชาการผลงานวิจัยในครั้งนี้ จึงเป็นการรวบรวมความก้าวหน้างานวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวง และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เพื่อนำไปสู่การพัฒนา เผยแพร่ และเกิดการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้านงานวิชาการระหว่างหน่วยงาน ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายพันธมิตรวิจัย เพื่อการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน